โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมNEWWYนะ วันนี้นะครับเราจะพาไป เล่นนะครับ sniper นะครับใน rank 118 ดาวกันนะครับ ว่าเราจะเล่นได้ไหมนะ ผมไม่ได้จับ snipe นานมากนะ แล้วก็เลยแบบอยากจะลองจับ snipe นะครับนะ มาดูกันว่า เราจะเล่นเป็นยังไงนะครับนะ แบบจับจริงๆจังๆอ่ะ ไม่ได้จับหลายเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปเล่นกันนะว่ามันจะตึงแค่ไหนนะครับ Let's go โอเคครับ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับนะ มา เอาตรงช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจับ snipe หรอก เพราะว่า damage มัน bug นะครับ ใครที่เล่น snipe ก็จะรู้ดีนะว่ามัน bug ขนาดไหนนะครับ แบบโคตรพ่อโคตรแม่ bug อะจริงๆ ไม่รู้ว่าจะ bug อะไรขนาดนั้นนะครับนะ damage bug โคตรบ่อย ไม่ใช่โคตรบ่อยหรอก bug ทุกตานะเล่นจริงๆอะ bug ทุกตานะ ยิงสองกระบอกยิง bug ใหญ่เลย แล้วผมดึงหัวไม่เก่งด้วยดิ เอ้ยเพิ่งพูดไป ก็โชว์เทพไปแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นดึงหัวนะ เราไปอะไรกันตรงนู้นวะนั่นน่ะ มันน่าไปกินไป
ขอบคุณนะ
มันไม่เห็นผมมันอะ ด้วงนะ เอาโดนตัวเองเฉย เอา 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 อารมณ์ค้าง
ขอบคุณนะ
<laughs> อารมณ์มันค้าง โอเค เดี๋ยวเล่นฟาร์มาร์นะครับ เล่นกระบอกเดียวพอนะ คือแบบเราต้อง save ตังค์นะ เราเล่น snipe เราต้อง save ตังค์นะครับ เพื่อที่เกมต่อไปเราจะได้เล่นนะ ถ้าผมเล่น snipe ไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าไม่ได้เล่นนานนะครับนะ
ขอของหน่อย
ก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเล่นไม่ดีอ่ะ โอ้ยตกอีก โอ้ย ตายไปเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย เรียบร้อย ทำไอ้อย่างเนี่ย ทำไอ้อย่างนี่ ทำไอ้อย่างนี่
ขอบคุณนะ
โหไอ้บอลแข็งอีก สุดยอด สามาคิวก่อน สามาคิวก่อนใจเย็น สวย สามาคิว โอ้โห เลือดไม่มี สู้ๆนะเพื่อน เลือดเหลือแค่นั้นนะ สู้ๆนะ <laughs> ไม่น่ารอด เรียบร้อย อ้าวแอคแล้วว่าแอคแรงแดงแล้วว่า แอคแรงแดง แอคทำไมอ่ะ คำถามคือแอคทำไมอ่ะผมทำอะไรให้ตีผมยังไม่ทำเลยนะ ยังไม่ทำอะไรเลยอันนี้มาเต้นใส่เฉย เปิดประเด็นซะแล้ว มันเปิดประเด็นซะแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องแอคกลับนะครับแอคมาแอคกลับไม่โกงนะ
ขอของหน่อย
แต่ก่อนที่จะแอคก็ ขอยิงให้โดนก่อน เฮ้ยไม่ตาย โผล่มาล่วง สวย เอามันไม่เห็นหลังเหรอ ไม่เห็นหลังเหรอเพื่อน ซ้ำเลยซ้ำเลย โหแล้วเพื่อนเอาหมดเลย
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนวะเพื่อน ชุบได้ปะเนี่ย สไนเหมือนกันวะ โหไม่ทัน ไม่ mark แล้วเพื่อนตรงไหนอะ mark อะไรตรงพื้นเนี่ย สวยเอาเคียวฟันเลย โคตรระยำอะ <laughs> เอาเคียวฟันเลย ระยำจัด
ขอของหน่อย
รั่วเลย ตัวเองตายแล้วโวยวายมาก่อนอะ ไม่โดนเฉย โอ้ยเพื่อนตัดลำกล้องอะเฮ้ย โอ้ย หมดคำซิว่า โดนตัดลำกล้องเฉย มาอยู่ชั้นสองปะ ผมว่าอยู่ชั้นสองนะ นี่ไง เฮ้ย โอ้ยนึกว่ามันดักอยู่เหลี่ยมนั้น นึกว่ามันดักอยู่เหลี่ยมอีกเหลี่ยมนึง สไน vs สไนอะ เป้งสวยสไนเรายังไม่ทำอะไรเลยวะสไนยังไม่ทำอะไรเลยตอนเนี้ยอยากเล่นสไนอ่ะ
ขอของหน่อย
อันนี้ก็ฟันอะไรวะสไนเหรอ
ขอบคุณนะ
อุ้ยขอบคุณเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณหลายๆมักอายหลายเด้อ ขอบคุณจากใจ ไม่เห็นใครเลยวะ เฮ้ยมันมาแล้ววะ ผมไม่ค่อยอยากเล่น snipe คู่นะ damage มัน bug นะครับ bug แบบ bug เลยอะ เนี่ย โห3 เม็ดร่วง โคตร bug เนี่ยมันจะ bug ประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยอีกแล้ว ร่วง bug ทุกตานะครับ snipe เนี่ย ผมเลยไม่ค่อยอยากเล่น snipe นะมัน bug ประมาณนี้แหละ วิธีแก้มันก็มีอยู่นะ เสี่ยวตัวบนยิงวะ เฮ้ย เอาดาว ซ้ำเลย ปิดหน้าต่าง ไอ้ตี้นี้มันได้แอร์เกมเดียวแน่เลย เออมันได้แอร์เกมเดียวแน่เลย โอ้ยิงไม่โดนสวย ชนะว่าเกมนี้ชนะว่า เป็นไงสุดโหด กลับมาเล่น snipe ก็ชนะแล้วอะคิดดูดินะ กลับมาเล่น snipe ก็ชนะแล้วสุดเกิน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการเล่น snipe วันนี้นะครับนะก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะส่วนเรื่อง snipe bug นะครับผมคิดว่า GM น่าจะแก้ อีกไม่นานนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาสำหรับ sniper หลายๆคนเลยนะครับรวมถึงผมด้วยนะเพราะว่าผมก็ลองกลับมาเล่นละมันก็ bug แบบทุกเกมเลยก็ว่าได้นะครับนะยิ่งคนสับเร็วๆเนี่ยคือแบบ bug จนยิงไม่ได้เลยอะจริงๆนะครับมันควรแก้ได้แล้วนะครับนะบางทีก็อาจจะแบบแก้ให้มันสับช้าลงก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ damage มัน หาย bug สักทีนะครับนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแล้วนครับบ๊ายบาย